สวัสดีฮะเกมเมอร์สายเหงา อันนี้ก็อยู่ในช่อง Midnight นะครับ กับเกม Lost Ark อีกแล้วนะ ก็วันนี้จะมาบอก trick แล้วก็ แนวทางต่างๆในการผ่านในด่านนี้นะ ก็เริ่มแรกเลยก็ขอแบบ เกี่ยวกับ เลเวลก่อนนะเลเวลที่แบบเลเวล equipment เลเวล item นี่แหละ ถ้าคนเล่นเกมนี้ก็จะรู้กันดีเนาะ ผมคิดว่าการที่เราจะผ่านด่านเนี้ย จริงๆอ่ะมันควรจะใช้ gear score มากกว่า 400 แหละ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะถ้ามาเป็นตี้ใหญ่จริงๆอะนะ 400 อ่ะก็ผ่านแล้ว แต่ว่าถ้าสำหรับผมที่แบบว่าไปกดสุ่มหาตี้ข้างหน้าแบบหน้างานอ่ะ ผมว่าถ้าแบบ 450 ขึ้นไปอ่ะโหผ่านแน่ๆ แต่ถ้าอันนี้นะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถ้ายังไม่ถึงก็ลงแค่ phase 1ไว้ก่อน ผมว่าก็คุ้มนะ เอาละที่เหลือจะเป็นไงต่อก็ไปดูในคลิปนะครับ เจอกัน
เออ
มันมาจริงมันมาแต่ตัว มาตัวทัวยกแก๊งนี่หว่า
เฮ้ยมันก็ปล่อยคุยโทรศัพท์ไปมันเล่นได้อยู่
ใช่ไหม
เออมันเอาหูแนบไป
เออ
หูแนบไปหัวแนบกับไหล่ไว้กับบ่า
เหี้ยจริง
What the fuck
อ้าวโดนกูอีก อย่าหูปีกนะไอ้สัตว์หูปีกแตกเลยนะกูบอกให้ใช้ skill นั้นอยู่
นี่แน่
กูกลัวแม่งหุบปีกกูไม่กล้าชาร์จปืนไอ้เหี้ย
เฮ้ย เก็บแดดไว้ <laughs> โอ้ยเหี้ย
ล้มไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงไป
ปีก
เดี๋ยวกัน
มึงรีบกลางดิไอ้เหี้ย
โดนกูแน่รอบเนี้ย
ระหว่างที่โดนอะไรไม่รู้กวนติอะไรเงี้ยเฮ้ยเหี้ยวง
โอ้ยน้ำแข็ง
วงจุกวงจุก
เอามาตายแล้ว
ใช่ ก็น่าตายแหละเพราะกูรอบนี้เรา คนในตี้ค่อนข้างจะอันตราย
เรา 500มาหมดเลย
รอ
เออ
500เกือบหมดเองเลย พี่ดูแฮมเมอร์จะปากู
แม่ไปซ้ายกับกูเหรอ
ไอ้ดูมตะเลเยอร์มาดิดิ
ทำไมกูชอบตัวซ้ายกูไม่ชอบตัวขวา
จ้ะ
ใครไม่ยืนในวงวะเนี่ย
กูอยู่ในวงแล้วกูอยู่ขอบ เกะกะจังโว้ยหัวตีเนี่ย
เอาดูมากูปะเนี่ย
ถือไปให้หมดเลยทางนั้นไปให้หมดเลย
ฮะ1 2 3 4โอเครออีกคนหนึ่งอ่ะ
ไอหนึ่งไอเบอร์หนึ่งใครวะดูมแฮมเมอร์
เออน่าจะใช่
เอา กำลังนึกอยู่เอ๊ะกูไปทางไหนวะ
ยังไม่ได้ลงนะยังไม่ได้ลงนะ
ไอดูไอดูให้กูไปไหนดีวะไอสัตว์
โอเคลงละลงละเจอกันนะเพื่อนนะ
ได้ได้ได้
อุ้ยสัตว์
ปล่อยว่างเลยวัดใจมา
กูโดนอะไรเนี่ย เอากูออกไปจากตรงนี้
เออทำดี
เอาอ่ะพี่ขุนคอนลงมาแล้วอ่ะ
สี่แล้วนะจะครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วนะ
ฮะอะไรนะ เพิ่งหลอดที่อะไรกูยังไม่ เอาเร็ว
กู 6 ล้านอีกฟิล์ม
เออ
รอเก็บ skill แล้ว
แม็กกดอันตีเลยเพื่อน เออ
3แล้ว
ไอคอนเพิ่งลงมาตี้กูอะ
อ่ะเพิ่งเดินถึงอ่ะเพิ่งเลือกได้ว่าจะไปไหนใช่ไหม
เออ
ตอนมึงโดดลงอ่ะมันยังอยู่ตรงกลางอยู่เลย
เพิ่งลงมาตอนมึงลงไอคอนมันยังไม่มาเลย
อ่ะกูเห็นมันเรียกอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออ ก็มันยืนดูอยู่ว่าเอ๊ะกูไปทางไหนดีนะ
ยืนดูอยู่ ยืนดูคืออะไรวะ
ของกู25นะ2.5 ล้านนะ
เดี๋ยวสตาร์ทเถอะแป๊บนึง
ล้านหนึ่งแล้วเลือด
ล้านหนึ่งนะ
เออสตาร์ทละสตาร์ทได้กู2 ล้าน
แล้วเออรอก่อนรอก่อน
เลือดมึงเหลือเท่าไหร่เฟรม
เท่าไหร่ฝั่งนู้น
2 ล้าน 1.7 ล้าน 1.5 ล้าน 4 ล้าน 3กูใส่สุด
ทันอยู่หรอก ล้านหนึ่งยัง
900,000แล้ว
เอาเร็วเลย
เอาล่ะไม่บอกวะ
มันลดไปเร็วมากเลยเฮีย
เออโอ้โหเพิ่งบอก หนีเลยเลยตายแล้ว
ตายตีเลยมัน โดมคือมันแบบ มันปุ๊บแล้วมันหายไปเลย โนม มันมีคน AFK อ่ะ
แม่งกู อะไรวะ
อ่ะกันนะ
แย่น่าสนใจ ไอ้แม็กมึงใช่ไหม
มึงอะแม็กอ้าวไม่ใช่ว่ะ
กูไม่ได้ตีเลยเอ้ย
แม็กเพิ่งใส่ชุดสีดำ
กูยืนเล่นแบบชิวๆเลยเมื่อกี้
ใส่ชุดสีดำตอนไหนนะ
หึ
ใส่ชุดสีดำตอนไหน
อ๋อมีหลายตัวไงในตู้เสื้อผ้า
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
พอดีฝากไว้กับธนาคารไม่มีเงินไปไถ่คืน
เอาเศษผ้าไปห่ม
กูว่าเรามันน่าจะง่ายอยู่ถ้าเกียร์500กันขนาดเนี้ย
ให้ตัวเมื่อกี้มัน วูบวาบ ตีไม่เตะ
นี่มันก้อนหินหรือมันอะไรวะไอ้เหี้ย
สวย ตีกันดาจากวัน
ตัด
คือเดินมาเอายังไม่แตะ อ้าวพี่คุยค้อนหายไปไหนอ๋อนี่
เนี่ย
เดินด้วยกันแล้วแบบ
วิ่งกระตุกเลย หน้าตาเหมือนกันเลยปะ
เฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ
เออมันกระตุกอะเลยติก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 
รู้เลยว่ามึงเดิน smooth อะโดมไอ้ยี่นี่มันกระตุกจัดเลย
<laughs>
ไอ้ ยี่มันแบบตึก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  กูว่าเขาไม่ได้เลือกหรอกเว้ยเขากำลังค้างแล้วเขาแบบ เชี่ยใส่กูมา
เออไอ้เหี้ยกูเดินไม่ออกสักทีใช่ไหม
เออ เอา ดีว่ะวันหลังกูสร้างห้องนี้ดีกว่า
อ้าวเหี้ยวาร์ปเฉย เอาว่ะมึงเสริม damage อยู่กูป้องกันด้วยอ่ะอันนี้ไงเหี้ย combo ทั้งหอกทั้งโล่เต็มไปหมด
ได้เลยกูต่อย เจ็ดรีบไปไหนเนี่ย
โอ้ยมันบินแล้วเหรอวะไอสัตว์อย่างไวเลย
โอ้ โอ้เดินเข้าวงทีนึง โอ้
โอ้ย
โหครึ่งหลอดเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้เกือบแตก
โอ้ย
โอ้
โอ้กินยาก่อนโอ้
โอ้เต็มเต็มเลย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บหน้ากูเลยสัตว์เหยียบกู
เฮ้ยวงไม่ใช่กูนี่หว่าการกันเองเลย
เฮ้ยม่วง
อะ
ไอ้เหี้ยละ
อุ้ย
อ๋อครับอ๋อครับอ๋อครับใครอยู่ข้างบนเดี๋ยวเอานอนตายไปแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อน
ใครอยู่บนมันศพไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมีคนตายแล้วเหรอเนี่ยมึงตายได้ไงวะ มึง What the fuck this shit dude
ใครอยู่ข้างบนเหี้ยอะไรนะมันศพ
กูยังไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนตายแล้ว น้ำแข็งนะวงน้ำแข็งนะระวังนะ
เหี้ยไม่โดน
โอ้ย อ๋อ
มีปืนใหญ่ไม่ได้สัตว์
ใช่ด้วย ระวังหน้าตัวเองซีดนะ
เอาเนี่ย เอาตาย
เออฟังกูด้วยสุดยอดเลย
เฮ้ยม่วงไม่ใช่กูนี่หว่า
ไม่ใช่กูเหมือนกัน เฮ้ยโดน อยู่ตรงนี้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 
กูตีอยู่เร็วๆไปดิ
กูอยู่ใต้ปีกมันละ ระเบิดยัง โอเค
เออ
หมดแล้ว
กูอยู่ใต้ปีกมันนะกูทำอะไรไม่ได้
ใจเย็นๆอยู่กูตีอยู่
เดี๋ยวก่อน หัวเสาก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวได้ไปเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ผมได้ไปเกิด เฮ้ยมันจะ
อ้าว
ไอ้นี่แล้วมันให้เบรกเบรกมันจะเบรก
เดี๋ยว
จะเบรกจะเบรก
โอเค
จะเบรกเบรกเบรกจะเบรกเบรกเบรก หมดแล้วไอ้เหี้ยกูหมดแล้ว
ก็หมดแล้วเหมือนกันโอเครับไปซะ
นี่ไง
อุ้ยโอ้โห ตกใจนึกว่าลูกอะไรลอยมา
ไอ้เหี้ยแต่โคตรวุ่นวายเลยเดี๋ยวกี้เลย เออ ยืน
โอ้ย ยืนเรียงกัน
ล้อมวงเลยด้วย
เฮียทำไมยืนเรียงแถวกันแบบ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ไกด์ Mythic นะฮะของ tier 1นะ ก็ทั้ง3 phase เลย ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์หรือ เอาไปบอกต่อเพื่อนๆได้นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ